ฮะเล็กจากอังกฤษเลยเหรอ
ใช่ครับอ่ามีไอ้คนที่ทำเรื่องประวัติศาสตร์นะเขามามาบอกว่า เมื่อก่อนรั้ววังของพญาภูมินานั้นเป็นตั้งนำเป็นนำของนำเข้ามาจากอังกฤษ
อ่า ครับ
จากเมืองอะไรสักอย่างไม่แน่ใจเนาะมาทำวัง
อืมก็เลยได้เก็บไว้เนาะ
ใช่ครับมันนี่มันชำรุดมันหักเนี่ยก็เลยก็เลยเอามาเก็บไว้
ครับ ถึงไง ทุกคนครับ อีกสักครู่หนึ่งผมจะพาเข้าไปหาของเก่ากันสำหรับพอของเก่าไม่ควรพลาดนะครับร้านนี้เป็นร้านขายของเก่าของโบราณล้วนๆเลยนะครับใครชอบชิ้นไหนอะไรยังไงอีกสักครู่หนึ่งเป็นข่าวดีสำหรับคนสตูลนะครับผมมั่นใจว่ามีไม่เยอะแล้วก็มีไม่เยอะจริงๆเพราะว่าการที่เราจะได้ชมของเก่า นะครับแล้วก็มีทั้งจักรยานมีทั้งโปสเตอร์มีทั้งโอ่งน้ำอะไรเยอะแยะมากมายเลยท่านอยากได้ชิ้นไหนอะไรยังไงอีกสักครู่หนึ่งเราเข้าไปดูกันนะครับว่าในร้านนี้เขามีอะไรกันตามไปดูกันครับ เริ่มต้นจักรยานโบราณ
อ่าผมเริ่มต้นสะสมแรกๆเลย
ถึงยังอยู่เลยมาจักรยานเดี๋ยวว่าสะสมตอนนี้
ก็มีไม่มากเลย
คือว่าขายไปได้เลย
ขายไปมั่งแล้วแต่ก็เหลืออยู่คันสองคัน
มันยังมีเรื่อยๆ
ครับคือเริ่มต้นอะของสะสมชิ้นแรกคือจักรยานโบราณเริ่มสะสมตั้งแต่ประมาณอยู่มสาม
โอเค อืม
ก็ก็เลยขยายพ้นมาเรื่อยๆเป็นของอย่างอื่น
แล้วนึกนึกพลือวันที่ว่าได้สะสมของพวกนี้
เห็นเห็นเราชอบ คือเราก็เรียกว่าเราไม่ได้ชอบแค่ว่ามันเป็นสิ่งของแต่เราชอบเรื่องราวของมัน
อืม อืม
เรามองของชิ้นนี้เราเราเชื่อมโยงไปเรื่องราวในอดีตของมันว่ามัน
มันมีสตอรี่มาเนาะ
ใช่มันมี story มีเรื่องราวอะไรอย่างของมัน
โอเคตอนนี้อายุเท่าไหร่แหละ
สามสิบสี่ปีครับ
สามสิบสี่สะสมมาตอนอายุเท่าไหร่
ก็เริ่มตั้งแต่ประมาณสมัยเรียนครับสมัยเรียนมัธยม
อยู่มัธยมก็สมแล้ว
ใช่ครับเริ่มมัธยมแล้วเริ่มจาก
ของชิ้นแรกที่สะสมคืออะไร
รถเทกับจักรยานโบราณรถรถชายแต่เล็กรถรถเทปลำ
รถรถโบงอะเนาะ
รถบอง
อ๋อ
คือไปเห็นครูเคอยู่คันนึงซึ่งก็เลยเออชอบก็เลยไปห้างมา
ก็เลยก็เลยสะสมไว้
ใช่ครับสมัยนั้นไปซื้อมาคันเล็กเจ็ดร้อย
ขั้นแรกเจ็ดร้อยตอนนี้ยังอยู่เลยไหมกันนั้น
ไม่มีค่าไปนานแล้ว
ขายไปเลยเนาะ
ครับ เล็กประมาณอยู่มสาม
ครับ
คันเล็ก
ถึงกับเหมือนกับว่าเหล็กของเรื่อยขายไปเรื่อยเก็บเรื่อยไปนั่นแน่เนาะ
คือสมัยก่อนผมได้มาผมจะเก็บอย่างเดียวแต่พอมาถึงจุดนึง
ครับ
คือคิดว่าเออเราเจอมา
อยากมีอะไรไปไม่ไม่มังได้แบบนั้นเนาะ
มันซึ่งยังมีไม่ไม่ซึ่งเรารู้สึกว่าเออเราทุนเราไปจมกันอยู่ตรงนั้นอยู่มางั้น
อ่า
ซึ่งเราก็เลยว่าเออมาค่ายมั่งพอเราพอเริ่มค่ายนี่เออเราก็เริ่ม รู้สึกชอบเพราะว่ามันจะได้
ได้เวียน
ของใหม่มาเรื่อยๆได้มีทุนช่วยของใหม่มาเรื่อย
อ่าได้เวียน ครับ
ๆก็พอมาสักพักหลังเนี่ยเดี๋ยวโอ๊กนี่ผมจะชอบมากโอ๊กโบราณ
โอ่งอะเนาะโอ่งโบราณ
อ่าแต่บ้านบางน่าจะเห็นแล้วแหละแต่ว่า
ครับครับเห็นเห็นโอ่งก็เลยมาเลย
ก็ประมาณห้า ประมาณห้าสิบหน่วยแหละแต่เก็บไป
อ๋อโอ่งนี่ที่เก็บไว้ประมาณห้าสิบน้อยพ่อรู้ไหมว่าโอ่งโอ่งโอ่งบ้านเรานี่มันยังกี่ชนิด
โอ๊กที่ผมสะสมเรียกองค์ของ
โอ่งก็โอ่งนี่ผลิตไหนของโอ่งนู่นเลยเนาะ
ของงานใหญ่
อ๋อ
เป็นเป็นโรงองค์อยู่ที่โคหงานใหญ่เลย
ครับ
คือยุคนั้นอ่ะยุคประมาณก่อนสงครามโลกครั้งที่สองมันจะมีบันทึกของฝรั่งอยู่เลยครับ
อ่า
เรื่องโรงองค์นี่
ครับ
คือก็ทำองค์พอก็เลิกองค์นี่ไปก็จะผลิตจอกยาง
อืม
ที่โคหงานใหญ่นั่นแหละ
เป็นองค์องค์
องค์ท้องถิ่นบ้านเราเลยวัน
องค์ของทิศบ้านเราเนาะไม่ใช่องค์มังกรเนาะ
ใช่ครับ ใช่แต่องค์ องค์มังกรอยู่แรกๆจะมาจากจีนพวกนั้น
อืม
จะมาจากเซี่ยงไฮ้ไหหลำพวกนั้น
ได้เก็บไว้บ้างไหม
ก็มีองค์ไหหลำอยู่นึงเลย
อย่างองค์ไหหลำอยู่นี่
องค์เขียว
อ๋อองค์เขียวอะเนาะ
อันนั้นไหหลำ
ครับ เออ
นี่วันนี้จะเป็นองค์ขององค์
อ่าพอดีพอดีองค์ขององค์เนาะ
ครับ บ้านเราประกอบตามร้านค้าจะนิยมเอามาใส่น้ำตาลใส่ข้าวสารได้วันนี้
ครับครับเนี่ยเห็นหมาครับถึงสีเขียวนั่นล่ะอ่ะตัวนี้คือองค์อะไรวะ
อันนี้องค์องค์เคี้ยวเคี้ยวไหหลำ
เขียวไหหลำเนาะ
อ่าเคี้ยวนี่มันจะมีซ่องซ่องเคี้ยวมันจะมีเคี้ยวเซี่ยงไฮ้กับเคี้ยวไหหลำ
อืม
อันนี้เป็นไหหลำ
อันนี้ไหหลำ
ที่ตลาดมาขายบ้านเรา
ครับ
ยุคแรกจะเป็นองค์นำข้าว
อ่า
ครับผม
ถึงอันนี้องค์ขององค์มาเลยอ่ะ
อันนี้องค์โกหงหมดเลยครับนี่ คือบางโลกมันจะเขียนมันจะมีตีครับมันจะมีตียี่ห้อแล้วก็จะเขียนว่าหาดใหญ่
ครับ อืม อันนี้องค์ราชบุรีเหรอ
ครับอันนี้เป็นองค์ราชบุรีบ้านเราอันนี้องค์ราชบุรีก็คือองค์เทวาเขามาทำเลียนแบบจากองค์จีนคือองค์ยุคแรกเลยครับมันจะเป็นจากจีนครับ
ครับ
เขียนลายวันนี้
อืม อันนี้อะไรวะ
อันนี้อ่างอ่างเซี่ยงไฮ้ครับ
อ่างเซี่ยงไฮ้
อ่านี่มาจากเมืองเซี่ยงไฮ้จากจีนเลย
นี่มาจากจีนเลยเนาะ
ครับนี่เป็นอ่างจีนเลยเกือบเกี้ยวข้างใน
อ๋อข้างในเขียวเกี้ยว
มันก็เป็นลายมังกร คืออันนี้ต้นตำรับจากประเทศจีนเลย
ครับ
มังกรมังกรจีนแต่แต่
อืม
ซึ่งมังกรอยู่ล่างจะเป็นราชบุรี
ครับ
อันนี้ของจีน